คิดว่าที่มาปฏิบัติในครั้งนี้ค่ะ มีอะไรที่คิดว่าเราจะสามารถเอาไปใช้ ในธุรกิจของเราหรือว่า
อืม
ในชีวิตของเราได้บ้าง
ก็ได้เรื่องความใจเย็นความอดทนครับ
ค่ะ
มีแบบเฮ้ยแม็กพี่ฝากทำงานหน่อยเอาได้ครับพี่ เฮ้ยแม็กพี่ฝากด้วยได้ครับพี่
อ๋อ
เนี่ย
นี่ใช่
เราก็จะอดทนครับไม่ตอบโต้ไม่อะไรครับ
ค่ะ ปกติเป็นคนใจร้อนไหมคะ
ถ้าลึกๆแล้วใจร้อนแต่ว่าค่อนข้างพยายามควบคุม มากกว่า
แต่มันก็เครียดเนาะใช่ไหม
เวลา เราใจร้อนแล้วเราไม่สามารถทำอย่างที่เราคิดได้เราเครียดครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่
เลยคิดว่ากลับไปนี่มันจะแบบ ใจเย็นลง รับได้หมด
รับได้หมดครับ
แล้วก็เพื่อนที่หลอกมาจะทำอะไรเขาดี
อืม
ฮะโอ้โหมีเสียงมาแล้วเนาะไม่เป็นไรไปตกลงนอกรอบนะคะ แสดงว่าเขาปรารถนาดีนะคะแต่ว่าเราก็คือมาปฏิบัติมันเหมือนว่าเราก็ต้องเรียนรู้ตัวเองคิดว่าโยคีต้องได้อะไรไปแหละนะคะ
ครับ
ก็ไปขอบคุณเพื่อนนิดนึงต่อให้เขาหลอกก็ถือว่าเขาปรารถนาดีใช่ไหมคะ
ครับขอบคุณสำหรับความหวังดี
ค่ะ
แต่ว่ารอบหน้าไม่ต้องนะครับ
<laughs> มาเองได้เนาะ
ได้ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะก็อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ มีเพื่อนดีเนาะนะแต่เพื่อนอาจจะบอกไม่หมดนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็ไปปฏิบัติต่อ มีท่านอื่นไหมคะขออาสามีไหมคะ มีบางท่านอายุไม่เยอะเนาะแต่จริงๆอ่ะดูไว้แล้วแหละก็อยากจะให้ท่านลองดูซิว่าจะอาสาหรือไม่ว่าจะท่านใดก็ได้หลังๆมีไหมคะ มีไหมคะมีใครอาสาเดี๋ยวขออีกสักท่านหนึ่ง คุณปุณณภาใช่ไหมคะอยู่ไหมคะ เรียนเชิญอันนี้คือท่านเนี้ยดูท่านปฏิบัติเนาะน้องเขาแล้วก็มีคุณแม่มาด้วยคือถือว่ามีบุญเนาะพาคุณแม่มาเพราะปกติเนี่ย จะยากที่จะชวนที่บ้านมานะคะพูดเป็นร้อยรอบเขาก็ไม่มานี่ก็ถือว่าน่ารักมากเรียนเชิญค่ะนั่งเก้าอี้เลยค่ะแนะนำว่าทำอะไรอยากจะแนะนำว่าทำอะไรแล้วก็มาเป็นยังไงบ้างได้อะไรไปเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีท่านโยคีทุกท่านและ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ค่ะ ชื่อปุณณภาภูวนาถนุรักษ์นะคะชื่อเล่นว่าโอปอ ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่3มาครั้งแรกเข้าคอร์ส refresh จิตเมื่อต้นปี
อ๋อ
2 คืน 3 วัน และครั้งที่2เมื่อ2 เดือนที่แล้วคอร์สคุณแม่สิริ7 คืน 8 วัน แล้วตอนที่เข้าคอร์สทุกครั้งก็จะนึกถึงคุณแม่ อยากให้มาด้วย ครั้งนี้ตอนแรกก็ลงคอร์สคุณแม่สิริไว้ แต่ พอมาเห็นคอร์สวิปัสสนากรรมฐาน ก่อนเปิดคอร์ส7 วัน ก็เลยขอเปลี่ยนคอร์สมาคอร์สนี้ค่ะ มาคอร์สนี้ได้สติมากขึ้นรู้จักคำว่าใส่ใจ ใส่ใจในการก้าวเดินใส่ใจในการพูด ใส่ใจในโยนิโส ความใส่ใจมีสติมากขึ้นในการเดิน มีสติมากขึ้นในการอยู่กับตัวเอง รู้จักว่ามันต้องใส่ใจทุกครั้งในการใช้ชีวิตไม่ใช่เลื่อนลอยหมายถึงการเดินรู้ว่าจะเดินไปไหนแต่ระหว่างเดินไม่รู้ว่า ใส่ใจในแต่ละจุดที่เราเดินไปมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างเช่นการงานเมื่อก่อนก็ ตั้งใจทำ ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างคำว่าใส่ใจ ก็ไม่ได้ใส่ใจลงลึกถึงขนาดนี้ก็ปล่อยลูกน้องบ้างไว้ใจบ้างแต่ มันก็ ถ้าเรารู้จักปฏิบัติมากกว่านี้มันคงดีกว่านี้ การเริ่มต้นทุกคนอาจจะมองว่าเรามาเริ่มช้าหรือเริ่มเร็วแต่ หลังจากที่ปฏิบัติคอร์สนี้เรารู้สึกว่าเรามาเริ่มช้า ยังช้าอยู่เพราะกว่าที่ตอนนี้อย่างที่บอกว่า เรายังเป็นเหมือนทหารเกณฑ์อยู่ยังไม่ใช่นายพลนะคะในการปฏิบัติ ก็เลยมีหลุด มีวอกมีแวก แล้วก็ดีใจที่พาคุณแม่มา เหมือนกับ บางทีการพูดคุยกัน มันพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องทั้งที่ จุดหมายปลายทางมันคือเรื่องเดียวกันแต่ระหว่างพูดคุยอะค่ะมัน จะมีการค้านขึ้นมาจะมี อัตตาของแต่ละคนขึ้นมาโดยเฉพาะเราเป็นลูกเราอาจจะหลงลืมว่า เราต้องให้คุณแม่ แสดงความคิดเห็นหรืออะไรก่อน เราอาจจะไปเรียนมาอีกแบบนึงคุณแม่มีประสบการณ์อีกแบบนึง อาจจะมีการขัดแย้งกันแล้วใช้อารมณ์ในการพูดคุย ซึ่งพอมันมาย้อนมองกลับไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ดีเลยสำหรับความรู้สึกในใจ แล้วในการมา3วันแรกอินทรีย์ธาตุตอนนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะ มันก็ยังมีความง่วงความเหนื่อยแล้วมันก็ต้องใช้ความเพียรที่จะเดินให้ถูกต้องเมื่อก่อนไม่เคยเดินจงกรมเลยค่ะ ถ้าจะได้ยินเสียงการปฏิบัติเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเรื่องข้อนั้นคือมาจาก ตัวเองเองค่ะเป็นคนข้อมีเสียงก็เลยจะเกรงใจเพื่อนร่วมปฏิบัติก็จะไม่เดินจงกรม มาเดินจงกรมด้วยสติและใส่ใจจากคอร์สนี้เป็นครั้งแรก ที่รู้สึกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยเดินมา แล้วก็ ยังไงต่อ
ได้อะไรบ้างได้อะไรไหมตอนนี้เป็นไงคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับก่อนมากับตอนที่จะจบคอร์สเนี่ยความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
อ้อ พอเข้าวันที่4วันที่5จิตที่มันอยู่ข้างในอะค่ะ หัวใจมันจะเต้นมันจะเหมือนคนกำหัวใจเราไว้มันเป็นทุกข์ที่กัดหนองอยู่ข้างในที่บางทีเราจำไม่ได้เราถามพระอาจารย์ว่าเวลาที่เราโยนิโสเดินก้าวไปหรือทำสมาธิอยู่กับลมหายใจหรือเพ่งไปที่ศีรษะแขนซ้ายแขนขวาแต่หัวใจเราอะค่ะมันทุกข์ มันบีบมันเจ็บ มันเกิดจากอะไรท่านบอกว่า เกิดจาก สัญญาจำความทุกข์ที่มันอยู่ข้างใน มันกำลังคลายออกมาใช้เวลาคลายอยู่ 2-3 วันมันจะเป็นเรื่องราวที่เราทั้งจำไม่ได้และไม่เคยรู้มันจะขึ้นมาหมดเลย ให้เราเห็นตอนนี้ใจเราเบาลง ความที่มันแบบเหมือนเจ็บหัวใจตลอด มันเบาลงมากๆเลยค่ะ ถามว่าออกไป จะมีสติขนาดวันนี้ไหมก็คงไม่เท่าแต่ก็จะพยายามตามที่ท่านพระอาจารย์บอกในการฝึกต่อไปค่ะ จะ ใจเย็นกับคุณแม่มากขึ้นและยอมคุณแม่มากขึ้นค่ะ
รู้สึกเริ่มพูดไปพูดมาเริ่มเบาอย่าเพิ่งนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆใจเย็น
ขอกราบ
วันนี้มา
ขอบพระคุณคุณแม่มากที่มาปฏิบัติด้วยค่ะ
โอเคกัน ไปกราบใกล้ๆเลยกราบใกล้ๆเลยดีไหมกราบเลย ค่ะ ให้คุณแม่คุณแม่ก็อโหสิให้ลูกด้วยนะคะ
กรรมอันใดที่ลูกได้เคยร่วมเกินด้วยกายวาจาใจตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีด้วยความรักของลูกที่ผิดหรือถูกลูกกราบขอขมาคุณแม่โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้ด้วยและลูกขอขอบคุณคุณแม่ที่เราสองคนได้มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้เห็นถึง ธรรมะที่แท้จริงสิ่งที่เราได้เกิดมาสิ่งที่เราต้องได้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติจริงๆสิ่งที่เราได้เกิดมา ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบเลยอนุโมทนาด้วยนะคะค่ะ อยากฟังคุณแม่ไหมเนี่ย คุณลูกจวง พาคุณแม่ไปนั่งเก้าอี้คุณลูกไปยืนข้างๆด้วยไปนิดนึงนิดนึง นะคะโอ้เขามีบุญด้วยกันเนาะมาด้วยกัน คุณแม่ก็ตั้งใจเนาะเห็นคุณแม่ก็พยายามปฏิบัติ ให้คุณแม่พูดอะไรนิดนึงเป็นไงบ้างคะถามคุณแม่คุณแม่รู้สึกเป็นไงบ้างคะมาหลักสูตรนี้
เข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ในชีวิตก็รักลูก รักลูกมาก
ค่ะ
วันนี้ก็ จะอโหสิ
ไป
เขาก็ขออโหสิบ่อยๆ
ค่ะ
ก็ตั้งใจจะอโหสิ
ค่ะ
จะใจเย็นจะ ก็ เหมือนพระอาจารย์ว่าต้องรู้สึกตัว ทำอะไรก็ต้อง รู้สึกตัวมีสติ เป็นคน เอาแต่ใจค่ะ เอาแต่ใจตัวเองมากทุกคนก็ต้องตามใจ ทีนี้ก็จะได้มองทุกคน ให้มีสติขึ้นแล้วก็ ให้ดีกับทุกคนไม่ใช่ดีแต่กับลูกตัวเอง มีลูก3คนค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุคุณลูกจูงคุณแม่หน่อยเล็บไปเอาคุณแม่มา ค่ะวางไม้ที่เดิมนะคะ นะแสดงว่าเป็นคู่บุญกันนะคะได้เนี่ยถือว่าได้ทำบุญนะคะ เราทำอะไรมากสิ่งเนี้ยถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าสามารถพามาปฏิบัติด้วยกันเนี่ยถือว่าได้ทำบุญตอบแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยถือว่าท่านเนี่ยสำเร็จแล้วก็คงจะกลับไปนะคะพูดคุยกันค่ะนะบางทีก็ซาบซึ้งนะเราก็อยากทำบางทีเราออกจากกรรมฐานเนี่ยอย่างผู้พูดเนี่ยถ้ากลับบ้านคุณแม่อยู่ก็ไปมอบบุญแล้วก็บอกรับบุญด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะซื้อพวงมาลัยอันนี้แล้วแต่ท่านเนาะเราก็ทำสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะก็มอบบุญให้ท่านด้วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญสูงสุดของท่านค่ะก็ ต่อไปขออีกสักสองท่านได้ไหมคะใครอาสาบ้างคะ มีไหม นั้นขอเรียกเนาะ ได้ไหมนิดนึงนิดนึงจริงๆเนี่ยมีหลายท่านที่ปฏิบัติดีมากๆเลยอันนี้จะขอผู้เก่านะคะผู้เก่านี้เห็นท่านมานานแล้วปฏิบัติดีมากๆนะคะกราบเรียนคุณมณีจิระมณีกุลได้ไหมคะขอเรียนเชิญเป็นผู้แทนนิดนึงนะคะให้กำลังใจเพื่อนๆในการปฏิบัติเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ คุณมณีก็เป็นเจ้าภาพท่านหนึ่งที่นำของมาให้โยคีได้รับประทานด้วยท่านก็ปฏิบัติหลายหลักสูตรปฏิบัติมานานแล้วนะคะ ค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะโยคี กับนมัสการพระรัตนตรัยแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็ท่านธรรมบริกรแม่ชีด้วยเจ้าค่ะ มณีจิรมณีกุลนะคะอายุ65ปี ปฏิบัติมาจากทางยุวพุทธนี่ก็คือปฏิบัติมาเป็น10 ปีแล้วค่ะก็คือถือว่ายุวพุทธนี้เป็นบ้านแห่งธรรมไม่มีที่ไหนที่จะสัปปายะ แล้วก็ให้ความรู้ทางธรรมได้มากเท่าบ้านหลังนี้ การปฏิบัติธรรมเราต้องใช้เวลา ในการฝึกหัดนะคะ ถ้าเราไม่มีการ ฝึกแล้วก็ อบรมจิตใจบ่อยๆคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ที่ ต้องการจะบรรลุธรรมแล้วต้องการที่จะอยู่ มีชีวิตที่มีจิตใจที่เย็นสงบ แล้วก็สามารถที่จะ ออกไปใช้ชีวิตกับครอบครัวและคนรอบข้างกับสังคมโดยเป็นคนดีได้คนหนึ่งทีเดียวค่ะ ความรู้สึกที่ปฏิบัติมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอร์สใดๆที่ทางยุวพุทธจัดเป็นคอร์สที่ดีทุกคอร์สนะคะ เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็มีความอดทนในการที่จะใฝ่ธรรมในการที่จะฝึกปฏิบัติแล้วก็ฟังธรรม คำสอนและธรรมะของพระพุทธองค์เป็นสิ่งที่ไม่เสื่อมคลาย เราต้องฝึกฟังแล้วก็จำมาปฏิบัติ เรานับถือคำสอนเราไม่ได้ยึดถือกับตัวบุคคลนะคะ ปฏิบัติมาในคอร์สของพระอาจารย์ก็ 2-3 วันแรกมันจะเป็นการเริ่มต้นของทุกคนซึ่งสภาวะธรรมยังไม่เกิด หลังจากนั้นไปแล้วจิตใจเราก็จะสงบ ความละเอียดในร่างกายกับจิตเราจะเพิ่มมากขึ้นสามารถที่จะรับรู้กับสภาวะธรรมที่เกิดแล้วแต่คนค่ะเราจะละเอียดมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การย่างก้าว การดูใจ ดูภายในไม่ส่งออกด้านนอก ถ้าเราได้ปฏิบัติแบบนี้บ่อยๆเนี่ยการเราไปใช้ชีวิตอย่างภายนอกทางโลกเนี่ยเราจะมีความสุขมากขึ้น เราสามารถที่จะปรับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราก็คือเพื่อนๆคนในครอบครัวมีความสุขกับเราและเราก็อยู่ร่วมกับทุกท่านได้อย่างมีความสุขค่ะ สิ่งที่จะฝากก็คือว่าอย่างไรเสียทางยุวพุทธนี่ก็อยู่มาหลายสิบปี 60-70 ปีแล้วแล้วก็มีศูนย์สาขามากมาย ซึ่งเราสามารถที่จะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาหรือจะ มาเป็นธรรมบริกรหรือฝึกเป็นผู้ประสานงานให้ทางยุวพุทธหรือจะช่วยเหลือทางปัจจัยต่างๆซึ่งดิฉันคิดว่าผู้ที่มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็คงไม่มีที่ใดที่จะสัปปายะและดีเท่าบ้านแห่งธรรมแห่งนี้ก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุสาธุสาธุ น่ามาเหมาะเป็นผู้ประสานเหมือนกันเนาะเชิญชวนน่ารักมากเลยนะคะก็กราบอนุโมทนากับคุณ มณีด้วยนะคะ มีอีกสักท่านสองท่านค่ะเดี๋ยวจะได้เวลาได้ฟังโอวาทจากท่านพระอาจารย์มีใครที่ว่าโอ้พอแต่ละท่านออกมาพูดโอ้โหมันตรงกับใจเราก็อยากจะแบบมาแบ่งปันมีบ้างไหมคะยังมีอีกไหมคะ มีไหมปิดเสียงให้ด้วยนะคะ นั่นขออีกสักท่านหนึ่งนะคะขออนุญาตเนาะ ค่ะ คุณปรินทร์ยังอยู่ไหมคะ ค่ะขอเรียนเชิญแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนนิดนึง เพราะหลักสูตรนี้มีหลากหลายนะคะเห็น ตั้งใจปฏิบัติด้วยนะคะก็ขอ มาแชร์เพื่อนๆสักเล็กน้อยค่ะแนะนำชื่อนะคะมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ได้อะไรบ้างค่ะ
ค่ะชื่อปรินทร์โอสถาพันธ์นะคะก็กับพระอาจารย์เนี่ยก็เป็นคอร์สครั้งแรกค่ะแล้วก็ถ้าที่ยุวพุทธก็เป็นคอร์สครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะ ครั้งแรกก็คือมาตอนเด็กๆค่ะแล้วก็ทิ้งไปนานนะคะ แล้วก็ครั้งที่2ก็คือมาเมื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ก็ที่ตัดสินใจมาเพราะว่าก็รู้สึกว่าคราวที่แล้วก็คือก็ได้ประโยชน์ไปอะค่ะ เพราะว่าอย่างแบบวัยทำงานเนี่ยค่ะก็คล้ายๆเพื่อนที่มาพูดว่าการทำงานเราก็จะแบบมี เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเรื่องทำแล้วรู้สึกแบบ
เครียด
มีผลต่อจิตใจอะไรเงี้ยค่ะการมาครั้งที่แล้วก็ช่วยได้เยอะค่ะแล้วก็คิดว่าการปฏิบัติในครั้งนี้ ก็จะช่วยให้เราก้าวหน้าเรื่องของจิตใจเอาไปใช้กับการทำงานได้ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ ที่มาพอมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ หลังจากมาเป็นครั้งที่3มีไหมคะสังเกตของตัวเองได้ไหม
ก็ ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากเลยค่ะเพราะว่าท่านอธิบายเรื่องการทำวิปัสสนาได้ค่อนข้าง คือดี ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมานะคะ
อ๋อค่ะก็คือทำตามที่ท่านแนะนำก็
ทำตามที่ท่านแนะนำแล้วก็
เลย
ต้องอย่างที่ท่านว่าก็ต้องทำต่อไปค่ะเพราะว่า
ใช่
มันเหมือนกับคืออย่างคราวที่แล้วที่มารู้สึกดีใช่ไหมคะแล้วพอกลับไปทางโลกปุ๊บแล้วก็พอหยุดปฏิบัติมันก็
มันก็กลับไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ก็คิดว่าก็จะพยายามทำให้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครั้งนี้ก็กล่าวว่าเดี๋ยว พอดีให้อัดเสียงที่พระอาจารย์นำเพราะว่าทุกท่านก็บางทีก็อย่างว่านะคะพอไปกระแสโลกมันก็นะมันก็ไปทีนี้ก็อยากให้ท่านทั้งหมดเนี่ยที่มาและไม่ให้เสียเปล่าก็เลยให้เจ้าที่เขาอัด
ค่ะ
เราจะได้ไปเปิดต่อและท่านก็เซฟไว้ด้วยอย่าลืมนะคะเพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์เพราะว่าบางทีโอกาสที่อย่างเงี้ยมันน้อยนะกลับไปเดี๋ยวก็เจอกระแสแล้วเราก็ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวแล้วก็ไปอีกทีก็พยายามหาอะไรที่ให้ท่านได้กลับไปใช้นะคะก็อนุโมทนานะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ค่ะสาธุนะคะหนังสือเรียนเชิญ ค่ะขออนุญาตค่ะขอท่านสุดท้ายใครอาสามีไหมคะขออีกสักท่านหนึ่ง มีไหมคะใกล้เวลา เนาะ จริงๆมีหลายคนที่ผู้ประสานสังเกตเนาะตั้งใจบางท่านยังปิดวาจาอยู่นะคะ มีด้านหลังๆมีไหมคะ มีด้านหลังๆมีอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ไหมคะพอจะมีไหมคะ งั้นเดี๋ยวขออีกท่านหนึ่งนะคะ คุณ โอ้นั่งลุ้นกันใช่ไหมพอบอกคุณทุกคนนิ่งมากเลยทุกคนแบบเก่งสุดชีวิตเลยบอกตายจะโดนเราไหมเนี่ยโอ้โหไม่เครียดเท่ากับคอร์สนี้เลยใช่ไหมฮะ คุณนิตยาอยู่ไหมคะคุณนิตยาแก้วสุข อยู่ไหมคะขอเรียนเชิญเป็น มาแชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะขอกราบเรียนเชิญสะดวกไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะอ๋ออยู่ท้ายโอ้โหเลือกถูกนะเนี่ยขอท้ายๆก็ได้ท้ายๆด้วย ค่ะขออนุญาตนะคะ ท่านเคยปฏิบัติมาก่อนนะหลายท่านคุ้นเคย นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวได้เวลาจะให้ท่านพักเบรกสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็หลังจากที่พระอาจารย์มาจะยาวจนปิดโครงการเลยนะคะเราจะได้ เรื่องเวลาเลยได้ไม่เลยเวลาเกินไป ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับโยคีทุกๆท่านนะคะ
ชื่อมากี่ครั้งแล้วคะ
นิตยาแก้วสุขค่ะ จำไม่ได้ว่ามากี่ครั้งแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า เข้ามายุวพุทธครั้งแรกเนี่ยไปที่02เมื่อ ปี 56นะคะ
โอ้
กับคอร์สพระอาจารย์มานพเนี่ย มาหลายครั้งค่ะแต่ครั้งนี้ไม่ทราบตัวเองเลยว่าเขียนลงไปว่ากี่ครั้งเลยไปนั่งอยู่หลังสุดไม่เคยได้นั่งหลังสุดเลยค่ะ ปกติจะอยู่แถวแถวนี้แล้วก็ไม่แถวหน้าด้วย แต่ครั้งนี้ก็แปลกใจว่าเราเขียนอะไรลงไปทำไมถึงไปอยู่หลังสุดเลย ก็ การปฏิบัติก็มีการ เรียกว่า เจริญขึ้น ดีขึ้นเข้าใจในธรรมะมากขึ้น ตามที่ทุกท่านได้ฟังนะคะ แต่อยากจะขอบคุณค่ะได้ไปอยู่ข้างหลัง จะมองเห็นทุกๆท่านเลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ข้างๆด้านหน้าด้านหลังคือทุกเสียงที่ได้ยิน โยนิโสได้หมดเลยค่ะ
สาธุค่ะ
นะคะ ประตูกี่ครั้งก็จะได้ยินก็จะโยนิโส ไม่รู้สึกรำคาญ ต่างจากอดีต นะคะถ้าเป็นอดีตก็คือถ้าได้ยินเสียงรำคาญก็ไปห้องน้ำไปดื่มน้ำแต่ตอนนี้คือนั่งอยู่ในห้องได้ตลอดและได้ยินทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงแกะ เปลือกยา อะไรนะที่คาดเอวที่เป็นตีนตุ๊กแก
อันนี้อยากบอกใช่ไหมคะ
แล้ว
อยากบอกเล่าเนอะอ๋อโอเค
ก็ทุกเสียง ใช่ค่ะทุกเสียงขอบคุณคุณอรพันธ์น่ะคุณอรพันธ์ไม่อยู่แล้ว เธอเป็นครูเลยนะคะ เธอไม่อยู่นิ่งแต่เราดูแล้วก็คือว่า เธออาจจะป่วยหรือเป็นอะไรแต่เธอมีบุญนะคะ แม้เธอป่วยเธอก็ไม่อยู่บ้านเฉยๆอ่ะ เธอยังมาเข้าคอร์สปฏิบัติ นะคะทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินอย่างที่พี่ๆหลายท่านก็บอกไปว่า โยนิโสเข้ามาไว้ในใจ แล้วถ้ามันรู้สึกหงุดหงิดมีนะคะขณะเดินอยู่ได้ยินเสียงพระอาจารย์ท่านพูดน่ะ บางครั้งมันติดกันไปคือเสียงเฉพาะเสียงไม่ใช่ตัวนะคะไม่ใช่ตัวท่าน แต่เป็นเสียงที่เราได้ยิน ว่าทำให้เราหงุดหงิดก็โยนิโสเข้ามาที่หงุดหงิดแล้วก็หายไปค่ะแล้วเราก็อยู่ในอารมณ์หลักเดินต่อ ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่ได้เพิ่มมากขึ้นเลย นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านยินดีมากเลยค่ะที่ครั้งนี้ได้ไปนั่งอยู่ที่ข้างหลังสุดและครั้งหน้า ก็
ก็ถ้าเจอผู้ประสานก็จะจัดให้ตามขอแล้วกันนะคะนะคะ
จะไปนั่งข้างหลังได้ ผู้ประสานเก๋เป็น ผู้ประสานที่
เฮียบไหมเฮียบไหมดุ
ก็
เข้มข้น
จะบอกว่าที่เข้าคอร์สมาทั้งหมดก็ผู้ประสานเก๋เนี่ย ดีเยี่ยมค่ะ บอกกฎระเบียบข้อบังคับได้หมด
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าทุกท่านปฏิบัติตามทำตามนะคะ ใจเราอะจะรู้ว่าอ๋อเรามาอยู่ในคนหมู่มาก เราไม่ชอบสิ่งใด หลายๆท่านก็เป็นเหมือนกันเราไม่ชอบทำให้ เอาเป็นว่าอนุโมทนากับทุกท่านดีกว่า
สาธุสาธุสาธุกราบขอบพระคุณนะคะก็เดี๋ยวเรามีเวลาขออนุญาต